สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ PB28 TV วันนี้ผมมา รีวิวเจ้าตัว แหลม แทงหูนี่ครับ ตอนแรกก็ คิดว่า ไม่มีอะไรครับ คิดว่ามันไม่เก่งนะครับ ตัวก็เล็กมากนะครับ แต่ก็ ดีนะครับ วันนี้ผมมารีวิวตั้งแต่ตอน8 โมงเลยนะครับ ก็มารีวิวให้พวกท่านดูนะครับ เมื่อก่อนผมรีวิวตัวนี้ไปใช่ไหมครับ กับตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ช่วยดูย้อนหลังนะครับ แล้วก็ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ดีก็กดโนไลค์นะครับ มาครับเริ่มเลยนะครับ มันมีดียังไง โอ้ยแทงได้ด้วยครับโคตรเจ๋งอะ อุ้ย แทงได้ทั้งสองตัว ดูดิว่ามันแทงได้ไง เฮ้ยแทงได้ด้วย ไอ้เหี้ยไปเลย แทงได้แล้ว เฮ้ยตัวนี้ก็โคตรดี แต่กินยากนะ ง่ายกินไอติมได้ด้วย เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่แน่ทุ่มแม่งไง ไอ้สัตว์หนีกูอีก แน่ชิบหายแล้วมึง ชิบหายกระดองเจียว เฮ้ยเอื้อตายเลย ไอ้เสียบจ้วงแทงมัน ปล่อยปืน นี่มีการยิงแบบกดรัวด้วยนะ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่แต่บินไม่ได้เสียดาย อ๋อ เราจะพาคนนะครับไปดูใต้น้ำกันนะครับ ขอบใจมากนะจ๊ะคุณป้า ที่ทำให้ฉันมาดูใต้น้ำ ใต้น้ำมีอะไรต้องเยอะแยะเนี่ย เจ๋ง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 เนี่ย ขอบคุณมากจ้าป้า ไอ้ชั่วกันกูทำไม ยิงแม่ง เขาบอกว่าไอ้นี่แทงได้เราจะไม่แทง ตายเลย มาพาไปดูนะครับดำน้ำพาไปดู งับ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 เอ้ยวันนี้ผมอาจจะมารีวิว2ตัวเลยก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่ ฟิว เอือตายเลย น่าเสียดาย มาครับตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือ
ช่วยดูแลและฟื้นบำรุงผมเสียทันที และช่วยป้องกันผมเสีย
นี้นะครับเราไปครับ
ใหม่โดฟนูทริ
มาแล้วครับตัวต่อไปนะครับนี่ครับ ไฟฟ้านะครับไอ้ที่มัน ช็อตเราเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราจะช็อตมันกลับนะครับ มาดูกันครับว่ามันช็อตได้ครับอันตรายเหมือนกันครับ ไปครับลงดินครับ มาเลยนะครับไปจ้ามาโอ้โห พลังแรงเอนต้านะครับ เอาอุ้ยกินตัวใหญ่แล้วโคตรเจ๋งฮะ และแม่งไม่ตายหายแน่อยู่อย่างเนี้ย จริงๆมันต้องตายหายไปไฟฟ้าโดนไอ้เนี่ยช็อตเนี่ย โอ้โหโดนระเบิดนี่อึดมาก ก็เจ๋งอยู่แต่เลือดน้อย ใช้พลังงานสูง แต่ตัวที่แล้วคุณเห็นไหมครับมันบินได้นะครับมันบินได้ โอ้ติดติดติด เอ้ยกลับมาไงอ่ะ ก็อร่อยดีนะ ใช้ได้ตัวเนี้ย ก็ไม่เลวกินปลาหมึกได้ด้วย เท่เท่เท่ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมอาจจะรีวิวตัวอื่นก็ได้ครับ อร่อยดีใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้
แม่ก็รอ ยายแดงอ่ะ
ผมชอบการช็อตมากแบบเหมือนแบบไฟฟ้า ไซโคนนะไซโคนผมชอบดีดี ตายตายตาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยิงกูอีก ตายเลย ก็ สวัสดีนะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับบายนะครับเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผม รอเป็นครับ เดี๋ยวข้างหน้าผมอาจจะเคสตัวนี้ครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ คือปลานี้ครับเป้าหมายคือนี่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวข้างหน้าครับบาย บาย